คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละค่ะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็พอสมควร เห็นอะไรต่อมิอะไรในชีวิตมาก็เยอะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กลับมาพบกับเวราดีนะคะ ทำบุญแต่ชีวิตยังไม่ดี เราเข้าใจบุญผิดหรือเปล่า ฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องหนักๆเนาะ แต่จะพยายามเล่าให้มันเป็นเรื่องง่ายๆ สบายๆ เหมือนคุยกันในวงข้าวเย็นก็แล้วกัน ขอเริ่มต้นด้วยเรื่องของน้องน้ำก็แล้วกันนะคะ น้องน้ำเนี่ยเป็นลูกสาวของเพื่อนบ้านค่ะ เป็นเด็กดี ขยันขันแข็ง ทำงานเก่ง เรียนก็ใช้ได้เลยทีเดียว ที่สำคัญคือน้องน้ำเป็นคนที่ชอบทำบุญมากค่ะ ตื่นเช้ามาก็ใส่บาตรทุกวัน วันพระก็ไปวัด ถวายสังฆทาน ทำบุญโรงศพ บริจาคเงินให้การกุศล เรียกได้ว่าทำบุญทุกรูปแบบที่เขาว่าดี น้องน้ำทำหมดแต่ชีวิตน้องน้ำกลับไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดค่ะ ทำงานแทบตาย เงินเดือนก็ขึ้นนิดเดียว เจ้านายก็ใช้งานหนัก เพื่อนร่วมงานก็ชอบแทงข้างหลัง แฟนก็ทิ้งไปมีคนใหม่ แถมยังมาป่วยกระเสาะกระแสอีกต่างหาก น้องน้ำก็เลยเริ่มท้อแท้ค่ะ บ่นให้ฟังอยู่บ่อยๆว่า หนูทำบุญมาตั้งเยอะ ทำไมชีวิตหนูถึงยังเป็นแบบนี้ หนูทำอะไรผิดไปหรือเปล่าตอนนั้นก็ไม่รู้จะตอบน้องน้ำยังไงดีค่ะ ได้แต่บอกว่าอดทนนะลูก ทุกอย่างมันต้องมีทางออก แต่ในใจก็คิดเหมือนกันว่า เออ ทำไมน้องน้ำถึงต้องเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้ ทั้งทำที่เป็นคนดีขนาดนี้ เรื่องของน้องน้ำทำให้นึกถึงตัวเองเมื่อสมัยสาวๆเลยค่ะ ตอนนั้นก็เป็นเหมือนน้องน้ำเป๊ะๆเลยค่ะ ทำบุญสารพัด แต่ชีวิตก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย แถมบางทียังแย่ลงกว่าเดิมอีกต่างหากตอนนั้นป้าก็โทษแต่โชคชะตา โทษแต่กรรมเก่า ไม่เคยคิดที่จะมองย้อนกลับมาดูตัวเองเลยค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่ง ได้มีโอกาสไปฟังเทศน์จากพระอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านเทศน์เรื่องบุญที่แท้จริง ท่านบอกว่าการทำบุญด้วยเงินทอง การทำบุญด้วยวัตถุสิ่งของ มันก็เป็นบุญอย่างหนึ่ง แต่ไม่ใช่บุญทั้งหมด บุญที่แท้จริง คือการทำบุญด้วยใจ การทำบุญด้วยการกระทำ การทำบุญด้วยการคิดดี ทำดีพระอาจารย์ท่านยกตัวอย่างง่ายๆว่า การที่เราช่วยเหลือคนอื่นด้วยความเต็มใจ การที่เราให้กำลังใจคนที่กำลังท้อแท้ การที่เราไม่นินทาว่าร้ายใคร การที่เราตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด ทั้งหมดนี้ก็เป็นการทำบุญทั้งสิ้น และเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่กว่าการถวายเงินทองเสียอีกฟังเทศจบวันนั้นก็เริ่มกลับมาคิดทบทวนตัวเองค่ะ พบว่าที่ผ่านมาทำบุญด้วยความอยากได้ อยากให้ชีวิตดีขึ้น อยากให้ร่ำรวย อยากให้คนรัก ไม่ได้ทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์ ไม่ได้ทำบุญเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นอย่างแท้จริง
นอกจากนี้ยังมีความคิดที่ไม่ดีหลายอย่างอยู่ในใจ ยังมีความอิจฉาริษยา ยังมีความโกรธ ความเกลียด ยังมีความเห็นแก่ตัว ยังมีความขี้บ่น ยังมีความคิดลบๆอีกมากมาย เมื่อสำรวจตัวเองอย่างละเอียดแล้ว ก็เริ่มปรับปรุงตัวเองค่ะ เริ่มฝึกที่จะคิดดี พูดดี ทำดี เริ่มให้ความช่วยเหลือคนอื่นด้วยความเต็มใจ เริ่มให้อภัยที่เคยทำร้าย เริ่มปล่อยวางความโกรธความเกลียด เริ่มฝึกที่จะมองโลกในแง่ดี ปรากฏว่าชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นจริงๆค่ะ ยังไม่ได้ร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใดหรอกนะคะ แต่รู้สึกว่าจิตใจสงบขึ้น มีความสุขมากขึ้น มีความเมตตามากขึ้น และที่สำคัญคือ รู้สึกว่ามีความหมายในชีวิตมากขึ้น ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้น้องน้ำฟัง น้องน้ำก็ตั้งใจฟังมากค่ะ แล้วก็ถามว่า แล้วหนูจะเริ่มยังไงดี ก็เลยบอกน้องน้ำว่า ลูกก็เริ่มจากสิ่งที่ลูกทำได้ง่ายๆก่อนก็ได้ อย่างเช่น ตื่นเช้ามาก็ให้คิดถึงสิ่งดีๆที่ลูกมี ขอบคุณที่ลูกยังมีลมหายใจ ขอบคุณที่ลูกยังมีสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณที่ลูกยังมีคนที่รักลูก ระหว่างวันก็ให้พยายามช่วยเหลือคนอื่นเท่าที่ลูกจะทำได้ อย่างเช่น ช่วยเพื่อนร่วมงานที่กำลังมีปัญหา ช่วยคนแก่ที่กำลังข้ามถนน ช่วยเก็บขยะที่ตกอยู่บนพื้นก่อนนอนก็ให้ทบทวนว่าวันนี้ลูกได้ทำอะไรดีๆบ้าง ให้ขอบคุณตัวเองที่ลูกได้พยายามทำดีที่สุดแล้ว ที่สำคัญคือ อย่าไปคาดหวังว่าการทำบุญจะทำให้ชีวิตลูกดีขึ้นทันทีทันใด ให้ทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์ ทำบุญเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นอย่างแท้จริง แล้วผลบุญก็จะค่อยๆส่งผลให้ชีวิตลูกดีขึ้นเองน้องน้ำก็เชื่อฟังค่ะ แล้วก็เริ่มปฏิบัติตามที่บอก ปรากฏว่าน้องน้ำก็เริ่มมีความสุขมากขึ้นจริงๆค่ะ น้องน้ำบอกว่าถึงแม้ชีวิตจะยังไม่ได้ดีขึ้นแบบก้าวกระโดด แต่ก็รู้สึกว่าตัวเองมีกำลังใจมากขึ้น มีความหวังมากขึ้น และที่สำคัญคือน้องน้ำรู้สึกว่าตัวเองมีความหมายในชีวิตมากขึ้น เรื่องของน้องน้ำทำให้ป้ายได้ข้อคิดว่า การทำบุญไม่ใช่แค่การทำด้วยเงินทอง หรือการทำตามๆกันไป แต่เป็นการทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ การทำด้วยความเมตตา การทำเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นอย่างแท้จริง การทำบุญที่แท้จริง คือการปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น การคิดดี พูดดี ทำดี การปล่อยวางความโกรธ ความเกลียด การให้อภัย การมองโลกในแง่ดีการทำบุญที่แท้จริง คือการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย การใช้ชีวิตเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่น การใช้ชีวิตเพื่อทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้น อยากจะฝากข้อคิดนี้ไว้ให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ อย่ามองว่าการทำบุญเป็นแค่หน้าที่ หรือเป็นแค่พิธีกรรม แต่จงมองว่าการทำบุญเป็นการฝึกฝนจิตใจให้ดีขึ้น การพัฒนาตนเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น และการสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่น เชื่อว่าถ้าเราทุกคนตั้งใจที่จะทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์ ตั้งใจที่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น ตั้งใจที่จะสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่น ชีวิตของเราก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ และโลกใบนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน สงสัยจะเริ่มเบื่อกันแล้วใช่ไหมคะ ขอพักยกดื่มน้ำสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อถึงเรื่องกรรมกันบ้างดีกว่าค่ะ เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องบุญไปแล้ว คราวนี้เรามาคุยกันเรื่องกรรมกันบ้างดีกว่านะคะ หลายคนมักจะเข้าใจว่ากรรมคือการลงโทษ คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราแย่ลง แต่จริงๆ แล้วกรรมไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปนะคะ กรรมก็เหมือนกฎแห่งการกระทำค่ะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว กรรมไม่ได้เลือกปฏิบัติ กรรมไม่ได้เข้าข้างใคร กรรมทำงานตามเหตุและผล ถ้าเราทำดี กรรมดีก็จะส่งผลให้ชีวิตเราดีขึ้น ถ้าเราทำชั่ว กรรมชั่วก็จะส่งผลให้ชีวิตเราแย่ลง แต่กรรมไม่ได้ส่งผลทันทีทันใดเสมอไปนะคะ บางทีกรรมดีอาจจะส่งผลในชาตินี้ บางทีกรรมดีอาจจะส่งผลในชาติหน้า บางทีกรรมชั่วอาจจะส่งผลในชาตินี้ บางทีกรรมชั่วอาจจะส่งผลในชาติหน้า ที่สำคัญคือ กรรมไม่ได้กำหนดชีวิตเราทั้งหมด เรายังมีอิสระในการเลือกที่จะทำดีหรือทำชั่ว เรายังมีอิสระในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้ ขอเล่าเรื่องของลุงสมชายให้ฟังนะคะ ลุงสมชายเป็นคนที่ชอบเล่นการพนันมากค่ะ เล่นมาตั้งแต่หนุ่มๆ เล่นจนหมดเนื้อหมดตัว เล่นจนครอบครัวแตกแยก เล่นจนเป็นหนี้เป็นสินมากมาย ลุงสมชายเคยพยายามเลิกเล่นการพนันหลายครั้ง แต่ก็ทำไม่ได้สักที สุดท้ายก็กลับไปเล่นอีกทุกครั้ง ลุงสมชายโทษแต่กรรมเก่า โทษแต่โชคชะตา ไม่เคยคิดที่จะโทษตัวเองเลยค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่ง ลุงสมชายได้ป่วยหนักค่ะ ป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาล ป่วยจนเกือบจะตาย ตอนนั้นลุงสมชายเริ่มคิดได้ค่ะ ลุงสมชายสำนึกผิดในสิ่งที่ตัวเองเคยทำ ลุงสมชายขอโทษครอบครัว ลุงสมชายสัญญาว่าจะเลิกเล่นการพนันตลอดชีวิต หลังจากออกจากโรงพยาบาล ลุงสมชายก็เลิกเล่นการพนันได้จริงๆค่ะ ลุงสมชายหันมาทำมาหากินสุจริต ลุงสมชายดูแลครอบครัว ลุงสมชายช่วยเหลือผู้อื่น ปรากฏว่าชีวิตลุงสมชายก็เริ่มดีขึ้นจริงๆค่ะ ลุงสมชายยังไม่ได้ร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใดหรอกนะคะ แต่ลุงสมชายมีความสุขมากขึ้น มีความสงบมากขึ้น และที่สำคัญคือ ลุงสมชายได้รับการยอมรับจากครอบครัวและคนรอบข้าง เรื่องของลุงสมชายทำให้ได้ข้อคิดว่า กรรมไม่ใช่สิ่งที่กำหนดชีวิตเราทั้งหมด เรายังมีอิสระในการเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้ ถ้าเราสำนึกผิดในสิ่งที่เคยทำ ถ้าเราตั้งใจที่จะทำดี ถ้าเราพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ชีวิตของเราก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอน อยากจะบอกท่านผู้ฟังว่า ไม่ว่าเราจะเคยทำอะไรผิดพลาดมาในอดีต ไม่ว่าชีวิตของเราเจอเรื่องแย่ๆมามากมายแค่ไหน เราก็ยังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เรายังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้เสมอ ขอแค่เรามีความตั้งใจจริง ขอแค่เรามีความพยายาม ขอแค่เรามีความเชื่อมั่นในตัวเอง เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้อย่างแน่นอน
ขอสรุปเรื่องบุญเรื่องกรรมที่ได้เล่ามาทั้งหมดนะคะ บุญคือการทำดี กรรมคือผลของการกระทำ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว บุญไม่ใช่แค่การทำด้วยเงินทอง กรรมไม่ใช่สิ่งที่กำหนดชีวิตเราทั้งหมด การทำบุญที่แท้จริง คือการทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ การทำด้วยความเมตตา การทำเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นอย่างแท้จริง การทำบุญที่แท้จริง คือการปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น การคิดดีพูดดี ทำดี การปล่อยวางความโกรธ ความเกลียด การให้อภัย การมองโลกในแง่ดี เรายังมีอิสระในการเลือกที่จะทำดีหรือทำชั่ว เรายังมีอิสระในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้ ขอแค่เรามีความตั้งใจจริง ขอแค่เรามีความพยายาม ขอแค่เรามีความเชื่อมั่นในตัวเอง เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้อย่างแน่นอน ก่อนจากกันวันนี้ขอฝากข้อคิดธรรมะง่ายๆ ที่เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ หนึ่ง จงคิดดีพูดดีทำดี เพราะทุกการกระทำของเราจะส่งผลต่อชีวิตของเรา สอง จงให้อภัยคนที่เคยทำร้ายเรา เพราะความโกรธความเกลียดจะทำให้เราเป็นทุกข์ สาม จงปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เพราะการยึดติดจะทำให้เราผิดหวัง สี่
จงอยู่กับปัจจุบัน เพราะอดีตคือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว อนาคตคือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ห้า จงใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย เพราะชีวิตเป็นสิ่งที่สั้นนัก หวังว่าเรื่องราวที่ได้เล่าให้ฟังในวันนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการใช้ชีวิต และขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ตั้งใจทำ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ